สวัสดีทุกคนนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆเกมในตำนานอย่าง Back to Nature นะครับ Harvest Moon เนี่ย ใน channel นี้ผมได้เล่น Back to Nature จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่พยายามเล่นให้มันสมบูรณ์มากที่สุดอะ เดี๋ยวคราวนี้มาลองเล่น เวอร์ชั่นอื่นดูบ้างดีกว่านะครับ เอาที่มันใหม่กว่าเดิมหน่อยแล้วกัน ไปดูข้อมูลมานะครับว่า มันมีเวอร์ชันไหนที่เป็น best selling บ้าง หรือว่าเวอร์ชันไหนที่มัน popular บ้างนะครับ นอกจากเวอร์ชันในตำนานแบบนี้ปรากฏว่ามันคือเวอร์ชันนี้นะครับ Friend of Mineral Town แต่ดูไปดูมานะครับเวอร์ชันนี้มันคือการรีเมคของ Back to Nature นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเขาใส่ข้อมูลเพิ่มขึ้นไปนิดหน่อย ตัดข้อมูลบางอย่างออกไปบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็คือการรีเมคภาคในตำนานอย่าง Back to Nature นั่นเอง ทีนี้ ภาคนี้มันก็ยัง เรียกว่ายังไง มันก็ยังไม่เพียงพอนะครับ เราไปเล่นใหม่กว่านี้ดีกว่า ก็คือภาคนี้นะครับ Story of the Season Friend of Mineral Town นะครับ ชื่อมันยาวหน่อย ผมจะขอเรียกว่าHarvest Moon Story of Season แล้วกันนะครับ ก็คือ มันเป็นการรีเมค Friend of Mineral Town อีกหนึ่งทีนั่นแหละครับ เข้าใจง่ายๆคือ Back to Nature ภาคนี้นะครับ มันเป็นตำนานขึ้นมา บริษัทเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำต่อนะครับ ก็รีเมคภาคนี้ขึ้นมานะครับ รีเมค Back to Nature เป็นภาคนี้ เสร็จแล้วภาคนี้มันก็ดีอีก ก็เลยมีการรีเมคเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็คือภาคนี้นะครับ Story of the Season เนี่ยแหละครับ เป็นภาคที่เราจะไปเล่นกัน ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับ คือผมเคยเล่นแต่ภาคแบบว่าเก่าๆ อย่างเช่นในเวอร์ชันเกมบอยแบบว่าเก่าๆนู่นเลยอะยังไม่เคยเล่นภาคนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันว่าการรีเมคซ้อนรีเมคของภาคในตำนานอย่าง Back to Nature นะครับ การรีเมค2รอบเนี่ยจากภาคนี้ มาเป็นภาคนี้ แล้วก็รีเมคทีหนึ่งมาเป็นภาคนี้ จะมีอะไรที่ดีหรือแย่ลงไปกว่าเดิม มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหม มีอะไรที่หายไปบ้างไหม อะไรแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อย่างที่บอกว่าผมไม่เคยเล่นนะครับ ก็น่าจะเล่นแบบ blind ไปแล้วกัน <laughs> แต่ก่อนจะไปกัน มาดูข้อมูลคร่าวๆที่หามาได้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างแล้วกันนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เหตุการณ์พวก วันที่ต่างๆ เทศกาลสำคัญบางอย่างถูกตัดออกไป บางอย่างถูกเพิ่มเข้ามานั่นเอง ไม่แปลกอะไรนะครับ แล้วก็มีการแต่งงานภาคนี้จะเลือกได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ก็ การแต่งงานก็จะมีตัวละครที่แต่งงานเหมือนจะมีเพิ่มขึ้นมา2ตัวนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีตัวละครที่แต่งงาน แบบลับๆนะครับ เป็นตัวละครลับที่สามารถแต่งงานได้เนี่ยเหมือนจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก4หรือยังไงเนี่ยน่าสนใจดีนะครับ มีตัวเลือกเยอะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีระบบ same sex marriage ก็คือ แต่งงานกับเพศเดียวกันได้หรือเปล่านะ <laughs> น่าสนุกดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบกระเป๋านะครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องแต่งงานก่อน ในเมื่อมันมีตัวละครที่แต่งงานเพิ่มขึ้นมาได้ แล้วก็มี same sex marriage พูดง่ายๆว่าระบบแต่งงานมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ย แน่นอนว่าจะมีเหตุการณ์อีเวนต์ของความรักเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ระบบกระเป๋านะครับจะสามารถทำได้ง่ายกว่าเดิม คือมันมีระบบ stack นะครับ คือแต่ก่อนถ้าเราจะพกสตรอเบอรี่9อันเนี้ยเราก็ต้องใช้ 9 ช่องนะครับ เหมือนไปให้คนแคระแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยมัน stack ได้นะครับ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะรวมอยู่ในช่องเดียวเพียงแต่มันจะเขียนว่ามีสตรอเบอรี่อยู่กี่อันในช่องนี้แค่นั้นเองมัน stack ได้อะมันซ้อนกันได้ นั่นเองนั่นน่าจะทำให้การเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วอะไรอีกล่ะ ระบบ mining นะครับ หรือว่าเหมืองที่เราไปขุดจาก Back to Nature เนี่ยมี 10 ชั้นนะครับ ภาคนี้มี 255 ฟังไม่ผิดนะครับ จาก 10 ชั้นนะครับ เป็น 255 ชั้นนะครับ โอ้โห อะไรจะเยอะปานนั้น แต่ว่ามีระบบเพิ่มนะครับ ก็คือมีระบบ Pit for Hole นะครับ ยังไม่รู้คืออะไรนะครับ แล้วก็มีระบบelevator นะครับ น่าจะเป็นลิฟต์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อาจจะทำให้การทำเหมืองง่ายขึ้น มันมีตั้ง 200 กว่าชั้นนะครับ แล้วก็เหมือนว่าพวกผลผลิตในฟาร์มนะครับ จะมี rank ด้วยนะครับ มีตั้งแต่ 1-5 ดาวหรือยังไงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบว่าเกรดผักดีหรือไม่ดีอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูกัน แล้วก็มีพวกพืชผลที่ปลูกได้เพิ่มขึ้นมาอยู่บ้างนะครับ น่าจะอย่างสองอย่างแล้วมั้งยังไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นมานะครับ มีหมา มีแมว มีคล้ายๆพวกหนูตะเภาด้วยนะ มีอะไรเนี่ย chicken brown chicken มีอัลปาก้าด้วยนะครับ มีเพนกวินด้วยนะ <laughs> น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยน costume ของตัวละครได้นะครับ เปลี่ยนชุดได้ แล้วก็มี New Park Area อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าคืออะไร น่าจะเป็นเดานะครับว่าน่าจะเป็นการปลูกผักที่สามารถปลูกนอกเหนือจากฟาร์มเราได้หรือเปล่า อาจจะไปปลูกที่อื่นที่ไม่ใช่ฟาร์มเราได้ไหมก็แปลกดีนะครับ อีกหนึ่งอย่างน่าสนใจมากเลย สามารถขี่ม้าออกจากฟาร์มได้แล้วนะครับ ถ้าใน Back to Nature เนี่ยขี่ม้าไปทัวร์เมืองไม่ได้แต่เหมือนภาคนี้จะทำได้หรือเปล่า มันข้อมูลมันบอกว่า the horse can ride outside the farm นะครับ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยว ต้องลองนะครับ ต้องลอง ก็ผมว่าหลายคนก็อาจจะเคยเล่นด้วยตัวเอง หรือว่าอาจจะเห็นคนอื่นเล่นมาบ้างแล้วนะครับ แต่ตัวผมเนี่ยไม่เคยเล่นภาคนี้เลย เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็น preview เฉยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูก่อนแล้วกัน จะลองไปสำรวจดูนะครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ หน้าตาตัวละครเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ เมืองเป็นยังไงบ้างนะครับ แตกต่างจาก Back to Nature ในตำนานของเรายังไง ดีกว่าหรือแย่กว่ายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปสำรวจดูแล้วกัน ว่ามีระบบอะไรที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง หรืออะไรที่มันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวเฉยๆแล้วกันนะครับ ใน part นี้เดี๋ยวค่อยไปเล่นใน part หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เล่นแบบสำรวจไปก่อนแล้วกัน ผมจะไม่ได้เปิดบทสรุปอะไรเลยนะเดี๋ยวไปลองดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน เลยดีกว่านะครับ ไป สำรวจกันว่ามีอะไรบ้างนะครับในเวอร์ชันนี้ โอ้ดูภาพก็ <laughs> ดูดีทีเดียวนะครับ จะออกไปในธีมที่น่ารักหน่อย มาทางแนวเอเชียเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับเหมือนตัวละครจะเลือกสีผิวได้ด้วยนะ เดี๋ยวมาเล่นกันจริงจังอีกทีใน คลิปถัดไปแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปสำรวจก่อนเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราได้เล่นเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ดู ภาพจะเป็นในแนว3มิตินะครับ ไม่รู้ว่าเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไร Camera Angle ได้หรือเปล่านะครับ อาจจะเปลี่ยนไม่ได้ หมายถึงว่า เปลี่ยนมุมนะครับ มีจดหมายนะครับ แล้วก็พวกอันนี้น่าจะเป็น ไอเทมต่างๆนะ เรายังไม่ได้ขายเลยใช่ไหม เรามีเยอะแยะมากมายนะครับ ดูพวกแร่ก็มีเพียบเลยนะเนี่ย ทีวีก็มีให้เลือกเลยนะครับ ไม่ต้องกดขึ้นลงซ้ายขวา บอกว่า tomorrow cloud will be clear นะครับ ก็อาจจะหมายความว่า ฝนไม่ตก อันนี้น่าจะเป็น save ใช่ไหม โหลด แล้วก็ save อันนี้เป็น อ๋อ มันมี auto save ให้อยู่แล้วนะครับ เนี่ย แล้วเราจะ save ไปเองก็ได้นะ เอากดสามเหลี่ยมก็จะเป็นเมนูนี้นะครับ ถ้าสตาร์ทจะไม่ได้มีหน้าจอเมนูให้ดูเหมือนเดิมนะครับ เป็นแผนที่ของเมืองเลยนะ เดี๋ยวเรื่องการ config ปุ่ม เดี๋ยวผมอาจจะ config อีกทีแล้วกันนะครับ ว่าใครถนัดแบบไหน ก็มีงานเทศกาล เหมือนวันที่ 8 จะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับ งานฤดูใบไม้ผลิที่ผู้หญิงแต่งตัว เป็นชุดสวยๆ เป็นดอกไม้ดอกไม้กันนั่นแหละ แต่ก็มีวันนี้นะครับ White Day วันที่ 14 ก็ยังไม่รู้ว่าเทศกาลอะไร Table โอเค ขอบคุณ <laughs> แล้วก็อุปกรณ์ก็ มีหลากหลายนะครับ เป็นแบบนี้ แต่ผมข้ามตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ วันแรกก็ฝนตกเลยนะครับเนี่ย ผมลองเช็คดูแล้วนะครับ ก็ ของก็ stack ได้จริงๆนะ อย่างเช่นองุ่นมันอยู่ช่องเดียวเนี่ย มันไม่ต้องเปลืองช่องทุกช่องนะครับ อุปกรณ์ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็การขายมัน ขายแบบนี้ก็ได้นะครับ โยนลงไป หรือว่าจะ กดแบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกเนี่ยได้เลยว่าจะใส่ ว่าจะขายยังไงนะครับ หรือว่าจะขายทีละอันเราก็เนี่ยแบบ เลือกได้นะครับ ว่าจะเอากี่อัน แล้วมันจะบอกราคานะครับ ว่าจะขายได้เท่าไหร่ เอาไปดูจุดอื่นกันบ้างดีกว่า มีจดหมายด้วยใช่ไหมมีเนี่ยสัญลักษณ์ จดหมายแล้วไม่รู้นะครับ ของก๊อตคือช่างไม้ป่ะ อันนี้น่าจะเป็นที่เลี้ยงวัวนะนี่ไงหรือม้า น่าจะเป็นม้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นวัวกับแกะ ครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็มีที่ขายของได้เหมือนกัน แล้วก็ผมสำรวจดูแล้วไม่สามารถโยนของทิ้งลงได้นะครับ แต่ในฟาร์มมันโยนได้นะไม่ได้ เหมือนผมจะลองโยนหินดูอ่ะ มันเหมือนจะโยนได้นะครับ เนี่ยโยนได้ ก็อาจจะเอาไว้ตกแต่ง รั้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ แต่ว่ามันโยนทิ้งข้างนอกไม่ได้นะครับเนี่ย แต่ว่ามันเหมือนจะทำแบบนี้ได้นะครับ เรากดแบบนี้ใช่ไหมเราก็กดสตาร์ทนะครับ ว่าเราจะทิ้งไปกี่อันอะไรแบบเนี้ยเนี่ยก็ทิ้งแบบนี้แทน ก็ดูเหมือนจะสะดวกขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องการ มุมมองของภาพหรือว่าการอะไรก็ต้องปรับตัวนิดหนึ่ง อันนี้ก็กินได้ ก็มีหัวใจให้ดูนะครับ มีเงินให้ดูไม่ต้องกด เข้าไปดูเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่น่าจะเป็นข้อไก่ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปสำรวจแผนที่กันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูสาวๆในเมืองกันว่ามีใครกันบ้าง อันนี้ก็เป็น hot spring ใช่ไหมถ้ามาทางนี้ ถูกต้อง ก็มีแร่นะครับ อู้อะไรเนี่ย ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์ขุดมาด้วย อย่างที่ข้อมูลบอกว่าน่าจะลงไปได้ถึง 255 ชั้นนะครับ เดี๋ยว <laughs> น่าสนใจดี เดี๋ยวลองมาดูผมเติมน้ำใน hot spring ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เติมไม่ได้อะเติมน้ำได้ เหมือนจะมีหลอดให้ดูด้วยนะครับว่าน้ำเหลือเท่าไหร่ก็สะดวกดี อันนี้ไปไหนเนี่ย ไปบนเขาป่ะ อู้มีหน่อไม้ด้วยนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นเหมือง2นะอาจจะต้องรอ เรียกว่าหิมะตกนะครับ ถึงจะข้ามไปได้ อันนี้บอกว่าต้องการขวานเลเวล2นะครับ โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยของใหม่ อ้าวใครวะเนี่ย เจนนิเฟอร์น่าจะเป็นตัวละครที่จีบได้ตัวใหม่ไหมเพราะมีหัวใจด้วยอ่ะอย่างที่เห็นมาตั้งแคมป์อยู่ที่นี่เป็นนักท่องเที่ยวหรือยังไง เดี๋ยวให้มาดู เรื่องราวของ ตัวละครที่หลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปสำรวจนู่นนี่ก่อนแล้วกัน นั่นก็เป็นเจนนิเฟอร์นะครับ <laughs> ไม่รู้ใครเหมือนกันนะ อันนี้ก็น่าจะ โอ้ผมกด L1 นี่เป็นอะไรเนี่ยอ๋อเปิด เมนูขึ้นมา ก็กดสามเหลี่ยมก็ได้นะ L1 ก็ได้ทำไมมันเป็นปุ่มเดียวกัน ก็มี option นะครับ มี เจนนิเฟอร์นี่น่าจะจีบได้แน่เลยมีหัวใจเห็นไหมครับ ทอมัสกับพวกนี้จีบไม่ได้ In love with nature อะไรประมาณนั้นนะครับ มีรูป portrait ให้ดูด้วย อู้ ลิงวิ่งหนีไปละ <laughs> ยอดเขาก็ดู กว้างขึ้นเยอะนะครับ เป็นคล้ายๆจุดชมวิวไปเลยนะในภาคนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสำรวจในเมืองนะครับว่ามีอะไร อันนี้น่าจะเป็นบ้าน เวิร์กช็อปนี่คือบ้านช่างไม้ป่ะ โอ้บ้านก็ใหญ่ขึ้นเยอะนะครับเนี่ย เคาน์เตอร์ เอาแล้วเราจะคุยยังไง ก๊อตนะครับ ดูตัวอ้วนขึ้นมาทีเดียว อันนี้ใครก็ไม่รู้ แบรนดอน มีหัวใจด้วยนะ มันแสดงว่าจีบได้ใช่ไหม เอาดอกไม้ไป thank you โอเค <laughs> ก็อย่างข้อมูลบอกนะครับ สามารถแต่งงานกับเพศเดียวกันได้ด้วยนะ ไปดูจุดอื่นนะครับ อันนี้คือฟาร์มไก่ไหม มันคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นฟาร์มวัวนะ โยเดลอะไรอะ ร้านไก่ก็ต้องอยู่ข้างๆกันสิ อันนี้ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ โอ้ อันนี้ทางใหม่ป่ะเนี่ย ไม่คุ้นเลยนะครับ อันนี้กลับไปก่อนดีกว่า ผมไปหาร้านไก่ก่อน อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยเป็นที่โล่งๆ เอาไว้ทำอะไรก็เดี๋ยวมันน่าจะมีให้ทำแหละ อันนี้น่าจะเป็นร้านไก่นะครับ นี่ popuri หรือเปล่า popuri นะครับ นี่น่าจะเป็นลิเลียนะครับ คุณแม่ อันนี้คือ6 โมงเช้าหรือเย็นเนี่ย เย็นใช่ไหม6 โมงเย็นแล้วเหรอ ไวจังเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูเมืองกันก่อนก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดูสาวๆกันว่ามีใคร อันนี้น่าจะเป็น ร้านไวน์นะครับ อันนี้ร้านไวน์ เดินได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย กดอันนี้เดินได้ โรงแรมนะครับ โรงแรมน่าจะยังเปิดอยู่ อันนี้น่าจะเป็นรันหรือเป็นอะไรเนี่ย ก็คงจะเป็น Ann นะครับ ในภาค ก่อนหน้านี้แต่เหมือนภาคนี้จะชื่อรันแทนนะครับ อันนั้นก็เป็นสาวคนแรกหรือจะเป็นคนที่สองก็ได้ เพราะว่าเหมือนเจนนิเฟอร์จะจีบได้เหมือนกัน ว่าทำไมมันทุ่มหนึ่งไวอย่างผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้เป็นคลินิกนะครับ ก็ดูแผนที่ต่างๆ ก็เมืองก็อยู่ใน ตำแหน่ง เดิมนะครับ แตกต่างจากเดิมเล็กน้อย นี่บ้านคนแคะป่ะ ก็เป็นโบสถ์นะครับชายหาดอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวผมไปนอนก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสำรวจกันนะครับว่าจะมีอะไรอ้าวเจ้านี่มันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย แฮร์ริสนะครับอ๋อ นี่ก็เป็นบุรุษไปรษณีย์แล้วก็เป็นผู้ คล้ายๆเป็นยามประจำหมู่บ้าน เป็นตำรวจของหมู่บ้านอ่ะเดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดู ตัวละครสาวๆกันดีกว่านะครับว่ามีใครบ้างเหมือนตอนนอนนะครับจะมีสรุปด้วยนะครับว่าจะขายอะไรได้กี่ตังค์บ้างนะครับเนี่ย product จากพืช product จากปลานะครับมีแร่แล้วก็มีอื่นๆนะอื่นๆก็น่าจะเป็นพวก องุ่นหรือพวกอะไรที่เราขายไป แต่เสียงดนตรีก็ได้อยู่นะครับอันนี้ไอไมล์ไว้นะเซลแมนใช่ไหม เสียงดนตรีก็ยังใช้ธีมเดิมมานะครับ ก็ดูดีนะน่าเล่นทีเดียว ไอ้กล่องนี้มันเปิดได้ไหมเนี่ยกล่องเนี่ยมีรูปค้อนนะ อ๋อ อันนี้คืออะไรครับไม่รู้นะครับ pedometer ก็สามารถหยิบอุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยนะสะดวกดีนะครับ ตอนเช้านี่จะมี สาวๆออกมาไหมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น blacksmith นะ อัปเกรดอุปกรณ์นะครับผมจะดูเลเวลอุปกรณ์ได้ยังไง อ๋อเลเวล2นี่ไงกดสตาร์ทได้ยังไงเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้เป็นที่โล่งๆไม่รู้ทำอะไรได้ ปลูกผักตรงนี้ได้ไหม ทางตรงนี้ที่เรามา เมื่อวานไม่รู้มันคืออะไรนะครับเนี่ยเป็นทางว่างๆเป็นคล้ายๆป่าอาจจะมีความลับอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวก็มาว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับ ผมเจอ Ann อีกแล้ว รันนะครับภาคนี้ชื่อรันเนาะ เกรนี่ก็เป็น คู่แข่งทางความรักนะครับถ้าเราจะเล่น เป็นผู้ชาย คลินิกยังเข้าไม่ได้ไหม อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตป่ะ General Store นะครับ karen จะอยู่ที่นี่แต่ผมจะหา karen ได้ยังไงวันนี้วันอังคารร้านปิดแสดงว่า mechanic เก่าๆก็ยัง ไม่แตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับวันอังคารก็ยังร้านปิดอยู่เหมือนเดิม อันนี้ใครเนี่ย karen ป่ะเนี่ย เป็น karen จริงๆด้วยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับในเวอร์ชันนี้ อันนี้เป็นโบสถ์ คาร์เตอร์ใช่ไหมคนนี้ บ้านคนแคระไปยังไงไปทางนี้ได้ไหม หรือว่าอ้อมไปข้างหลังนี้ เอาอยู่ข้างหลังนี้นะครับอ๋อนี่เป็นบ้านคนแคระ เล็กกระจิ๋วเดียว เดี๋ยวเจอใครไปบ้างแล้วเนี่ยเจอ karen นะครับเจอรันหรือว่า Ann แล้วก็เหมือนจะมีเจนนิเฟอร์อีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถจีบได้ ก็มีคลินิกเปิดหรือยังคลินิก เหมือนจะเป็นอีเวนต์ด้วยนะครับเนี่ย เด็กผู้ชายภาคนี้เหมือนจะชื่อยูหรือชื่ออะไร โอ Eili น่ารักทีเดียวนะครับ แต่มันจะมีปัญหาอะไรกันสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะข้ามพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนั้นก็เป็น Eili นะครับกับเมื่อกี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ ความรักเลยว่าเป็นเหตุการณ์แรกที่เราได้รู้จักกับสาวๆแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็คกันอีกทีนะครับว่าจะทำเหตุการณ์ต่างๆได้ แบบไหนบ้างนะครับ popuri ก็เราเจอไปยัง popuri อันนี้ห้องสมุดใช่ไหม ล็อกนะครับเข้าไม่ได้ อันนี้ mary ป่ะ <laughs> mary ภาคนี้ดูน่ารักขึ้นนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมไม่เข้าห้องสมุดแล้วกันเดี๋ยวเพิ่มเจอ เกิดเหตุการณ์ My name is Mary นะครับ ไปดูฟาร์มไก่ของ popuri กันดีกว่าก็น่าจะครบแล้วละมั้งผู้หญิง ฟาร์มไก่อยู่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้ไง เอาล็อก เอาเหมือนฟาร์มไก่ก็จะ อยู่ใกล้ๆอันนั้นน่าจะเป็นเมย์ป่ะ เข้าไปหากันหน่อยแล้วกัน มีหมาด้วยนะครับแล้วหมาเราอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ เห็นบอกว่ามีสัตว์เลี้ยงเยอะกว่าเดิมนะครับ เหมือนภาคนี้ชื่อเหมยเลยชื่ออะไร <laughs> โอเค ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยว ไปว่ากันอีกทีแล้วกัน popuri นะครับ นี่ก็น่ารักเหมือนกันนะหัวชมพู อันนั้นลิกก็ป่ะนะดูหน้าลิกหน่อยสิ โอ้โห อย่างเท่เลยครับเนี่ย <laughs> ลิกในเวอร์ชันนี้ ก็หลักๆก็ดูน่าจะ เหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยแต่ก็ ภาพ ก็ดีขึ้นนะก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็อาจจะชอบสไตล์ใน แนวยุโรปหน่อยหรือว่าบางคนก็อาจจะชอบสไตล์แบบน่ารักน่ารักแบบเนี้ย ก็แล้วแต่ส่วนตัวผมว่า มันดีขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีความเป็น back to nature หรือว่า ผมไม่เคยเล่นไอ้ Friend of Mineral Town นะครับแต่ก็ยังคงความเป็น เหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็ดูน่าสนุกทีเดียว แต่ส่วนเรื่องการ control เนี่ยเดี๋ยวต้อง ปรับจูนกันนิดนึงนะครับว่าจะเล่นยังไง เดี๋ยวผมลองไปขุดแร่ดูแล้วกันเอามาลองขุดแร่กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนจะจบ รีวิวของอันนี้ไปแล้วกัน แต่ดูเหมือนจะไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย แล้วพวกนี้ทำยังไงก็ไม่รู้นะครับใช้ค้อนไหม มันขวางทางเหรอแล้วเราถ้าเราทุบแล้วเราเข้ามาใหม่มันจะมีอยู่ไหม ก็เหมือนจะมีอยู่เหมือนเดิมนะ แสดงว่าจะขุดแร่ต้องเอาค้อนมาด้วยนะครับเนี่ย เอาเหมือนมันจะ drop อะไรด้วยนะเนี่ยพวกเอาเป็นพวกแร่ป่ะ scrap ore นะครับอันนี้เป็น copper แร่ทองแดง อันนี้ผมขุดจนเจอบันไดแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะเนี้ย โอ้โห จากข้อมูลเห็นบอกมีต้อง255ชั้นนะครับ ผมคงยังไม่ขุดลงไปขนาดนั้นในนี้น่าจะเป็นลมเอาก่อนนะเนี่ย เพราะว่าดูมันมีเกจบอกนะครับว่าใช้พลังงานไปเท่าไหร่ ขุดทีก็ใช้เท่าไหร่นะ1หรือ2ก็น่าจะ สะดวกขึ้นนะครับเพราะมันเห็นว่าเราใกล้จะ เป็นลมหรือยัง มันจะมีของ drop บางอย่าง เป็นสมุนไพรหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแต่น่าจะขายได้หลายอย่างอู้ <laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า นางฟ้าก็น่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเรายังไม่มีอะไรมาโยนให้นะครับ กินได้ด้วยนะนี่เพิ่มพลังได้ด้วย ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับ Harvest Moon Story of the Season พวกนี้เก็บได้น้ำผึ้งได้ปะ เก็บได้เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับการ Preview Story of the Season เดี๋ยวอาจจะมาเล่นกันใน part ต่อๆไปแล้วกันนะครับว่าจะ สนุกแค่ไหนแล้วกัน ยังไงก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลด้วยว่ามันมีพวก Missable ตรงไหนหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าไม่ทำเหตุการณ์นี้อาจจะเหมือนภาคที่แล้วหรือเปล่า ที่ คลิป จะออกจากหมู่บ้านไปเลยไหม หรืออะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวขอไปเช็คข้อมูลตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่นให้ดูกันเป็น part ก็แล้วกันนะครับว่าจะมีอะไร สนุก หรือว่าจะมีอะไรที่แย่หรือว่าดีกว่าเดิมแค่ไหนแต่ผมว่าส่วนตัวดูจากทรงแล้วน่าจะดีนะน่าจะสนใจมันน่าสนใจน่าเล่นดีนะครับก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในตอนที่เล่นจริงแล้วกัน ครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ